ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ เข้าใกล้สภาวะวิกฤตสถานการณ์เศรษฐกิจของลาวเข้าไปทุกที รัฐบาลลาวก็ยังคงพยายามอย่างหนักในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ แต่อย่างไรก็ตามใช่ว่าวิกฤตในครั้งนี้จะสามารถฟันฝ่าไปได้โดยง่าย เมื่อไม่นานมานี้ธนาคารกลางของลาวประกาศจัดตั้งหน่วยงานแห่งใหม่ในสังกัดมีชื่อว่า กรมควบคุมเงินตราต่างประเทศเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายเศรษฐกิจและการค้าณปัจจุบัน ซึ่งลาวอาศัยการลงทุนจากต่างประเทศ และแนวโน้มความต้องการในการใช้เงินสกุลต่างประเทศเพื่อการนำเข้าสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บทบาทที่สำคัญของกรมควบคุมเงินตราต่างประเทศคือการควบคุมกระแสเงินต่างประเทศให้แข็งแกร่งและครอบคลุม และการรณรงค์ให้มีการใช้เงินกีบกันมากขึ้นภายในลาว การประกาศดังกล่าวได้ส่งผลให้ค่าเงินบาทของไทยและค่าเงินหยวนของจีนในตลาดของลาวนั้นได้พุ่งทะยานสูงขึ้นในทันที เท่ากับว่าค่าเงินกีบนั้นก็ยิ่งทรุดหนักลงเข้าไปอีก ทั้งนี้สภาแห่งชาติลาวได้มีมติในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมปี 2565 ได้เลือกนายสอนไซ ศรีพันดอนให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่แทนนายคำพันธ์วิภาวันซึ่งดำรงตำแหน่งได้ประมาณ1ปีเศษ โดยนายสอนไซวัย 57 ปีสำเร็จการศึกษาจากสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นบุตรชายของพลเอกคำไตศรีพันดอนในวัย 92 ปีอดีตประธานประเทศลาวในระหว่างปีพ.ศ. 2541 ถึง 2549 ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญในลาวได้เกิดขึ้นหลังรายงานโดยบริษัทมูนดีอินเวสเตอร์เซอร์วิสของสหรัฐอเมริกาได้ระบุว่า ลาวกำลังอยู่บนเส้นทางสู่การผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งเป็นผลจากการบริหารจัดการด้านธรรมาภิบาลที่อ่อนแอภาระหนี้สาธารณะที่พอกพูนแต่ทุนสำรองระหว่างประเทศกลับมีไม่เพียงพอที่จะใช้จัดการกับภาระหนี้สินได้ ถือเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับพรรคประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งกุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จมาตั้งแต่ปี 2518 แม้เศรษฐกิจของลาวจะขยายตัวอย่างแข็งแกร่งในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยมีค่าเฉลี่ยของอัตราการเติบโตเกือบ 8% ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่และโรงไฟฟ้าในประเทศ จนกระทั่งเผชิญกับการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ของโรคโควิด -19 เมื่อปี 2563 จึงส่งผลให้มีอัตราการขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ของลาวอยู่ในระดับที่ติดลบมานานในระยะหนึ่ง ก่อนจะกระเตื้องขึ้นกลับมาเป็นตัวเลขบวกอีกครั้ง และยิ่งไปกว่านั้น การแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับรากฐาน และก็ส่งผลให้อัตราเงินเฟ้อของลาวได้ทะยานพุ่งสูงขึ้นระดับ 30% เมื่อปี 2565 ซึ่งเป็นสถิติที่สูงที่สุดในรอบ 2 ทศวรรษ และก็ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อยู่ที่เกือบ 40% เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ในภาพรวมก็ยังถือว่าเศรษฐกิจของลาวนั้นได้อ่อนแอเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านทุกแห่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รายงานจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ระบุว่าอัตราส่วนหนี้ต่อ GDP สูงขึ้น 107.1% เมื่อปี 2565 ซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 93.1% เมื่อปี 2564 โดยเกือบครึ่งของหนี้ทั้งหมดเป็นการค้างชำระหนี้ต่อจีน ซึ่งตอนนี้มีบทบาทที่สำคัญต่อโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในลาว ด้านข้อมูลจากธนาคารโลกหรือ World Bank ระบุว่า ลาวจัดอยู่ในระดับล่างของประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ทั้งที่ 18.33% ของประชากร คุณภาพชีวิตอยู่ต่ำกว่าเส้นแบ่งของความยากจนของสหประชาชาติหรือ UN สัดส่วนการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประชาชนก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำ ความเหลื่อมล้ำในเขตเมืองได้ขยายกว้าง รัฐบาลลาวแทบไม่เคยเปิดเผยสถิติการว่างงานของประชากร ในขณะที่รายงานล่าสุดของ World Bank ในเรื่องนี้อยู่ที่ปี 2564 ระบุว่า อัตราการว่างงานของลาวอยู่ที่ประมาณ 3.6% แต่องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานของลาวอยู่ในกลุ่มสูงสุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว นายอเล็กซ์ เครเมอร์ ผู้แทน World Bank ประจำลาวได้กล่าวว่า วิกฤตเศรษฐกิจของลาวเป็นผลพวงที่ชัดเจนของการบริหารจัดการหนี้และการสร้างรายได้เข้าประเทศที่ไม่มีประสิทธิภาพ รัฐบาลลาวควรจะทบทวนแนวทางเพื่อเพิ่มรายได้สาธารณะที่รวมไปถึงการปรับแก้มาตรการยกเว้นภาษี รายงานโดย IMF ระบุว่า สถิติล่าสุดถึงเมื่อเดือนธันวาคม 2564 ปริมาณทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวอยู่ประมาณ 1,480 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 51,415.20 ล้านบาท แต่มูลค่าหนี้ต่างประเทศซึ่งต้องชำระคืนในแต่ละปี กลับยังคงอยู่ในระดับเดียวกันนี้ไปจนถึงปี 2568 เป็นอย่างน้อย ซึ่งเป็นมูลค่าประมาณครึ่งหนึ่งของ GDP ลาวทั้งหมดอีกด้วย หนึ่งในสินค้าส่งออกที่สำคัญของลาว และเป็นที่ทราบกันดีสำหรับทุกประเทศในภูมิภาค นั่นก็คือกระแสไฟฟ้าในฐานะแบตเตอรี่แห่งเอเชีย อย่างไรก็ตาม การที่กระแสไฟฟ้าที่ส่งออกมาแทบทั้งหมดนั้น มีไทย กัมพูชา และเวียดนาม ซึ่งเป็นลูกค้าหลักก็ยังไม่ถือว่าเพียงพอ ส่วนโครงการรถไฟขนส่งสินค้ากับจีน ก็ยังคงเป็นระบบที่ต้องจับตาในระยะยาว ก็เนื่องมาจากเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง จริงอยู่ที่รัฐบาลลาวของนายสอนไซแสดงความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับชาวลาวเป็นจำนวนมากที่อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลพรรคเดียว และพรรคเดิมมาโดยตลอด ถ้าหากผู้มีอำนาจที่อยู่บนยอดพีระมิดยังไม่คิดเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของลาวก็ยังอยู่ในขีดอันตรายนั่นเอง เศรษฐกิจลาว เงินกีบอ่อนค่า น้ำมันขาดแคลน เงินเฟ้อพุ่งหนัก สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว ได้กลายเป็นที่จับตามองในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังประสบกับสภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรง ท่ามกลางสกุลเงินกีบที่อ่อนค่าลงอย่างหนัก และก็เกิดการขาดแคลนน้ำมันขึ้นทั่วประเทศ วิกฤตการขาดแคลนน้ำมันตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ประชาชนทั่วสปป.ลาวต้องเผชิญกับปัญหาหนักจากการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง จนปรากฏภาพของประชาชนได้ถือถังหรือขวดลิตรไปยืนต่อแถวยาวเพื่อรอซื้อน้ำมันที่ปั๊มหลายปั๊มถึงขั้นต้องแจกบัตรคิว หรือไม่ปั๊มก็ปิดไปเพราะไม่มีน้ำมันขายนั่นเอง ที่มาของวิกฤตการขาดแคลนน้ำมันนี้หลักๆแล้วก็เกิดมาจากการนำเข้าน้ำมันที่ลดลง ประกอบกับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งผลกระทบจากการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบ ในปัจจุบันสปป.ลาวสามารถนำเข้าน้ำมันได้เพียงประมาณ 20 ล้านลิตรต่อเดือน ในขณะที่ความต้องการน้ำมันต่อเดือนมีสูงมากกว่า 120 ล้านลิตรเลยทีเดียว โดยน้ำมันสำเร็จรูปส่วนใหญ่แล้วจะนำเข้ามาจากไทย และก็ซื้อขายด้วยเงินสกุลเงินบาท หรือเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการที่สกุลเงินกีบอ่อนค่า ซึ่งก็หมายความว่าต้องใช้เงินมากขึ้นในการซื้อน้ำมันนั่นเอง ในขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกก็พุ่งสูงขึ้น ซึ่งมีผลมาจากหลายปัจจัยด้วยกัน รวมไปถึงผลกระทบจากสงครามรัสเซียกับยูเครน ซึ่งการเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากของราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมา และตัวเลขของการนำเข้าน้ำมันที่ลดลงทำให้ราคาขายน้ำมันที่หน้าปั๊มได้ดีดตัวขึ้นสูงมาก โดยเฉพาะตัวเลขราคาน้ำมันในสปป.ลาวในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วกว่า 92.6% เลยทีเดียว ในช่วงเดือนกันยายนในปี 2021 สกุลเงินกีบมีอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณ 9,400 กีบต่อ 1 ดอลลาร์ แต่ในณปัจจุบันในวันที่ 12 มิถุนายน 2022 เงินกีบได้อ่อนค่าลงไปกว่า 14,400 กีบต่อ 1 ดอลลาร์ หรือพูดง่ายๆ คืออ่อนค่าลงไปกว่า 50% ปัจจัยที่ทำให้สกุลเงินกีบอ่อนค่า หลักๆ มาจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ ที่ภายหลังธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายทำให้เงินดอลลาร์มีมูลค่าสูงมากขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินส่วนใหญ่ และส่งผลให้เงินทุนนั้นได้ไหลออกจากประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดเล็ก โดยเฉพาะประเทศที่มีการขาดดุลทางการเงิน หรือบัญชีเดินสะพัดจำนวนมากอย่างสปป.ลาว ซึ่งเม็ดเงินเป็นจำนวนมากได้ไหลออกจากเงินกีบไปยังสกุลเงินต่างชาติ ในขณะที่ประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจส่วนใหญ่ในสปป.ลาว ก็ไม่เชื่อมั่นในสกุลเงินกีบ และก็หันไปถือสกุลเงินต่างประเทศ เช่นเงินบาทหรือเงินดอลลาร์แทน ทุนสำรองระหว่างประเทศหนี้ต่างประเทศสูง การป้องกันความเสี่ยงต่อการอ่อนค่าของสกุลเงินทำให้ธนาคารกลางของหลายประเทศต้องสะสมระดมทุนสำรองระหว่างประเทศไว้เป็นจำนวนมาก เพื่อใช้พยุงค่าเงินในช่วงที่มีความผันผวนที่สูง แต่อัตราเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของสปป.ลาว ณ เดือนธันวาคมในปี 2021 มีอยู่แค่ประมาณ 1.26 พันล้านดอลลาร์ โดยถือเป็นตัวเลขที่ต่ำจนน่ากังวล เนื่องจากสามารถรองรับการนำเข้าสินค้าได้เพียง 2.9 เดือน ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่กำหนดให้ประเทศรายได้ต่ำควรจะมีอัตราเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่ครอบคลุมการนำเข้าได้ 4-6 เดือน อีกทั้งสปป.ลาวนั้นก็ยังมีหนี้ต่างประเทศที่สูงมากกว่า 1.24 หมื่นล้านดอลลาร์ และหนี้ในประเทศอีกกว่า 900 ล้านดอลลาร์ รวมกว่า 1.33 หมื่นล้านดอลลาร์เลยทีเดียว หรือมากกว่า 71% ของ GDP ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้มาจากการกู้ยืมสำหรับโครงการก่อสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ต่างๆ โดยจากหลายโครงการเป็นส่วนหนึ่งของแผนริเริ่ม 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative หรือ BRI ซึ่งรวมไปถึงโครงการทางรถไฟสปป.ลาวจีน ที่มีมูลค่ามากกว่า 5.9 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งรัฐบาลสปป.ลาวรับผิดชอบประมาณ 1.5 พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่มีการกำหนดชำระหนี้ประมาณ 1.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าทุนสำรองระหว่างประเทศทั้งหมดของสปป.ลาวอีกด้วย ทำให้เกิดคำถามสำคัญถึงความสามารถในการชำระหนี้ของสปป.ลาวที่สุ่มเสี่ยงที่จะไปไม่รอด แม้ธนาคารโลกจะชี้ว่าการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้มีแนวโน้มที่จะมีผลสำเร็จ และการประเมินอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของสปป.ลาวเพิ่มขึ้นจาก 2.5% เมื่อปีที่แล้วเป็นกว่า 3.8% ในปีนี้ ค่าเงินเฟ้อที่สูงที่สุดในรอบ 18 ปี ผลจากวิกฤตน้ำมันขาดแคลนและการอ่อนค่าของเงินกีบอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลให้ตัวเลขเงินเฟ้อของสปป.ลาวได้ไต่ระดับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่า อัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาวนั้นได้เพิ่มขึ้นมากกว่า 12.8% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งสูงสุดในรอบ 18 ปี และสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย สภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรงทำให้ประชาชนสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อย ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่มากขึ้น และก็ต้องดิ้นรนอย่างมาก เพียงเพื่อซื้อของอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐาน และสิ่งที่จำเป็นอื่นๆในครัวเรือน โดยข้อมูลจากสำนักสถิติของสปป.ลาวพบว่า ในเดือนพฤษภาคม ค่าใช้จ่ายด้านการสื่อสารและการคมนาคมของประชาชนเพิ่มขึ้นมากกว่า 34.5% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งเป็นผลมาจากราคาน้ำมัน ตลอดจนราคารถยนต์และอะไหล่รถยนต์ที่เพิ่มสูงขึ้น ส่วนราคาสินค้าและบริการก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วกว่า 20.6% ในขณะที่ค่ารักษาพยาบาลและค่ายาก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 13% ส่วนค่าอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 8.2% ราคาไข่ นม ชีส ก็เพิ่มขึ้น 22.79% ขนมปังและแป้งก็เพิ่มขึ้น 16.7% ในขณะที่ราคาเสื้อผ้าและรองเท้าก็เพิ่มขึ้นมากกว่า 11.7% ด้วย ดุลการค้าของสปป.ลาวติดลบ นายกสปป.ลาวได้สั่งปฏิรูปงบประมาณ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา สปป.ลาวนั้นก็ได้เผชิญกับการขาดดุลทางการค้าและการบริการ คิดเป็นมูลค่ารวมกันมากกว่า 340,000 ล้านบาท ซึ่งผลกระทบมาจากวิกฤตการณ์โควิดที่ทำให้ต้องปิดประเทศและขาดรายได้ที่สำคัญอย่างการท่องเที่ยว ส่งผลให้เศรษฐกิจสปป.ลาวยิ่งทรุดหนักลงไปอีก โดยนายกรัฐมนตรีสปป.ลาว คำพันธ์วิภาวัน ถึงกับต้องประกาศปฏิรูปด้านงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐ และการประกาศแนวทางเพื่อเพิ่มรายได้ มีการประกาศขึ้นภาษีบางรายขึ้นหลายเท่าตัว พร้อมกับการเอาระบบการชำระภาษีออนไลน์มาใช้ รวมทั้งยังประกาศห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐรายใด ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งตัวนายกรัฐมนตรีเองมาใช้รถหลวงประจำตำแหน่งเมื่อหลังพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว เพื่อลดงบประมาณรายจ่ายของทางการ แต่อย่างไรก็ตาม สถานการณ์การค้าระหว่างประเทศของสปป.ลาวดูจะดีขึ้นในช่วงต้นของปี รายงานจากเว็บไซต์ Lao Trade Portal พบว่าในช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้ การค้าของสปป.ลาวมีตัวเลขที่เกินดุลรวมกันกว่า 189 ล้านดอลลาร์ ก่อนจะกลับมาติดลบในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ขาดดุลรวม 156 ล้านดอลลาร์ โดยการขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สปป.ลาวนั้นมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่น้อยลงมาก ซึ่งการที่ทุนสำรองระหว่างประเทศมีน้อย ในขณะที่ความต้องการสกุลเงินต่างประเทศเพื่อนำเข้าสินค้ายังไม่ลดลง ทำให้ส่งผลกระทบต่อสกุลเงินกีบที่อ่อนค่าลงเป็นอย่างมาก ทางออกของวิกฤต ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ายังไม่มีแนวโน้มว่าวิกฤตเศรษฐกิจและสถานการณ์เงินเฟ้อของสปป.ลาวจะดีขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้ แม้ว่ารัฐบาลสปป.ลาวนั้นจะพยายามกำหนดมาตรการที่เข้มงวดเพื่อควบคุมสภาวะเงินเฟ้อและการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบ ตลอดจนการเร่งแก้ปัญหาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ขาดแคลน โดยธนาคารกลางสปป.ลาวได้ออกมาตรการเพื่อคุมเข้มของการไหลเวียนเงินทุน เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีเงินทุนหมุนเวียนที่เพียงพอภายในระบบเศรษฐกิจของประเทศสำหรับใช้ในการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม และเตรียมจับมือกันกับกระทรวงความมั่นคงสาธารณะและหน่วยงานอื่นๆของรัฐบาล เพื่อปราบปรามการค้าเงินตราต่างประเทศที่ผิดกฎหมาย ซึ่งส่งผลกระทบต่อการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบ ซึ่งรวมไปถึงเตรียมปรับปรุงการจัดการสกุลเงินต่างประเทศ และกลไกการจัดหาเงิน เพื่อรองรับการนำสินค้าจำเป็นจากต่างประเทศ เพื่อให้มีสกุลเงินต่างประเทศมากพอสำหรับการนำเข้าน้ำมัน ทางรัฐบาลสปป.ลาวจะเดินหน้าจับมือกับหลายธนาคารพาณิชย์เพื่อหาแหล่งเงินทุนใหม่ และปรับปรุงการจัดการแหล่งรายได้จากต่างประเทศอีกด้วย ซึ่งวิกฤตเงินเฟ้อของไทยเราก็ได้เจอมาแล้วเมื่อปี 2540 นั่นเอง แต่เราก็ผ่านพ้นมาได้จากการร่วมใจกันรักและสามัคคีกันภายในประเทศ แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดกับเรื่องนี้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องได้เลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ